เฮ้ย
อะไรนี่
แก้วยองยอง
หยอง หยองโอ้
เพลงมันแพงมากนะ
น่ารักครับ
มันแพงมากนะ
พี่ดูไม่ทันเลย พี่ดูไม่ทันเมื่อกี้อะไรหยอง
หยก
ลองส่งมาใหม่หน่อย
กันแหละ
พี่ดูไม่ทัน
อุ้ยทำไมมันน่ารักจังเลยอ่ะตัวอะไรเมื่อกี้
เออ พี่แอนบอกน่ารักแต่ดูไม่ทัน มูเจ้ามีถาดไปนี่มื้อนี้ข่อยเห็นถาดเด้ <laughs> เดินไหม
เดินตรงไหน
ก็เดินไปเดินมา
ไม่ดังปาก
ก็มีแก่งสะพือก็ต้องขับรถไปประมาณ2 โล
เหรอ
เออ
ไปไหม พี่จะไปอาบน้ำ
ไปเข้ารถ เราขึ้นเวทีกี่โมง
สี่ประมาณ4-5 ทุ่ม
บอดอาบน้ำไปอาบแล้วเมื่อคืนนี่
ห้องปิดมาเซลมาเดียว
อยู่ไส
ไม่พูด
ฮะ
หัวเดียว โพสพี่ไง โพสพี่ไง
ที่นี่ที่ไหนนะวะ
ที่ไหนไม่รู้แต่ที่แน่ๆคือ
อ้ายเจ้านำเบิ่งคลิปลูกวงเช็คผลงานเจ้าแหน่เด้อว่าซั่น <laughs> ศิริชัยถังนั่นล่ะ
มีใช่ไหม
ใครชอบน้องแดงมันขึ้นอยากเห็น
ทำไมเธอดู
เปิดสมทบค่าน้ำเปลี่ยนอาการชื่นชอบพะนะ
อะไรนี่พี่ก้อยพี่ก้อยว่าอะไร ทำไม
ทำไมทาส
เธอดูขาวจังศิริชัย
อ๋อ บอยขาวขึ้น
อืมอืมอืม
ตัวเองก็รีวิว
ขอบคุณสร้อยเพชรค่ะ ปีต่อไปขอให้บอสและซอประสบความสำเร็จขึ้นอีกนะคะ บอสเคยเมาสุดที่ไหนคะ เขาก็เคยบอกว่าเขาอยู่เมืองนอกถ้าเกิดเขาเมาอ่ะ แต่อยู่ที่นี่ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละค่ะ
<laughs> จากเดอร์สันแดงปฏิทารา ที่ที่มีแต่เราสองคนพนาเว้อ
อืม
พี่ใส่เนาะพี่แดงถึงไหนแล้วครับ
ไปเชียงใหม่กันเหรอคะ โอ้ย
โมดก็ไปเชียงใหม่อาร์มก็ไปเชียงใหม่คณิงก็ไปเชียงใหม่
เหรอ
แบงค์ แม่แดงก็ไปเชียงใหม่ ไปหาลุงลุงเด็กทุกคนจะไปหาลุงลุงหมด พี่แดงจะไปนอนวัด2 วัน เพิ่นสิไปเป็นอาทิตย์ ไปนอนวัด2 วันแล้วค่อยออกมาเที่ยว โอ้ยกางเกงขาสั้นบอสฉัน เมื่อคืนเป็นฟีลเหมือนฟีลปาร์ตี้งานแต่ง
โอ้ย แต่งตรงไหน
พี่อ้ายพาเอื้อยไปเที่ยวไส ก็ว่าสิย่างนำถนนหนทางแถวนี้ล่ะครับพี่น้อง เห็นหยังก็สิถือไปนำ ตัวเองไปเอากระสอบมาเด้ พาเก็บของเก่าแถวนี้ เมื่อคืนมีแต่คนเสื้อเขียวอ่อนๆวนรัวหน้าเวทีผมไปทุกโต๊ะครับ คือเริ่มแรกพอประชุมพอพูดคุยอะไรกันเสร็จใช่ไหมครับ ผมเอาเหล่าเพียวๆนี่ยางชนทุกโต๊ะเลย เดินชนลูกน้องคือเปิดหัวให้ทุกโต๊ะครับผม สภาพมันก็จะออกมาจั่งซั้นปอนสิทธิชัยผาดเซาะ <laughs> ช่วงซ้อมานี่เพิ่นบ่ได้คลิป เพิ่นคือเมฟแล้ว บางคนโพสต์ในกลุ่ม
คือไม่พี่บอยบอกว่าตัวเองไม่หยับขึ้นมาก็ได้ไงช่วงประมาณ
มันจะไม่ได้พัก หลายคนก็ว่าเด้ถามแฟนเขาเอ้าทำไมไม่ให้พี่แอนมา
แต่พวกเจ้าฮู้บ่คือบอกให้ข่อยมาดึกแต่ว่าคือเมาแล้วบ่ล่ะเมาตอนเว็นแล้ว
อืม
เราเมาตอนเว็นเราฮอดประมาณแบบ4 ทุ่มเนี่ย4 ทุ่มเริ่มโทรนำข่อยแล้วเริ่มแบบอยู่ไหนเมื่อไหร่จะมา อยู่ไหนเมื่อไหร่จะมาคือก่อนระหว่างทางระหว่างข่อยขับรถมาบ้านโนนสะแบงนี่คือประมาณอยู่สองสามเทื่อวิดีโอคอลเว้ากันเนี่ย คือเป็น แล้ววันนี้เป็นฟีลคือจั่งแบบฟ้าวมาฟ้าวมาจั่งซี้นะ ตัวเองถ้ามาถึงแล้วเดินเข้ามาเลยนะ เดี๋ยวเอาทำไมไม่มารับเขาเหรอไม่เขาเต้นก่อน <laughs> ห่วงเต้นแฮง มีแจ็คกี้กับพ่อมีแจ็คกี้
โรงแรมก็จองเกินคืนละ500นี่เด้อพะนะป๊าด เดี๋ยวนี้คือผมทำเพื่อตัวเองมากนะครับ แต่ก่อนผมจะไม่นอนโรงแรมเลย จะอยู่บนรถ แล้วก็คือถ้าร้อนจะนอนบนรถตู้เพราะมีที่นอนนะครับ แต่ถ้าไม่ร้อนก็จะนอนอยู่หลังเวทีดูลูกน้องทำงานนู่นนี่นั่น แต่ปีนี้มันงานเยอะ
กดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยน้อยนำแหน่เด้อค่ะ